เพียนมา มาเที่ยงนี้เอง อ่านี่ของผมครับเนี่ยลุงเพียนยกให้โอเค มา ส่งงานสุดท้าย โอเคเป็นไงครับ นี่ได้ผลงานกัน นะครับ นะครับหลังจาก เนาะ เพียนครับ ครับ สวัสดีครับนานา วันนี้พบกับผมศักดา channel เช่นเคยครับวันนี้ ออกหมายครับ หลังจาก ว่างเว้นไป สองวันนะครับวันนี้มีโอกาส วันนี้มาที่ หน้าเครื่องสูบเหมือนเดิมครับ เท่ากับว่า มาเช้าเลยวันนี้มีเวลาเต็มที่นะครับ ผลงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาส่งงานกันนะครับ วันนี้ก็มีเพื่อนนั่งครับ อ่า วันนี้มี ลุงเพียรครับลุงเพียรอยู่ด้านหลังนี่นะครับเนี่ยลุงเพียรทักทายหน่อยเร็ว นี่นะครับแกหู ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามผลงานนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้เป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับศักดา channel ด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้นั่งโดดเดี่ยวนะครับ วันนี้มีลุงเพียรที่อยู่ข้างๆนะครับ ตอนนี้ก็มีมาแล้วครับมีตัวมาแล้ว นะยังไม่ตั้งกล้องไม่ทันครับ หลังจากที่เงียบไปพักหนึ่ง นะเดี๋ยวจะให้ชมกันครับ มาแล้วครับเนี่ย สิบกว่าแล้วนะครับ ไซส์สวยๆ ไซส์สวยปากแดงๆ นะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อครับปลากำลังจะเข้าเลยครับ ตอนนี้ลุงเพียงก็นั่ง ตะกั่วขาดไปแล้วสองเม็ด นะครับไซส์ปลาเค็ม วันนี้ก็มีเจ้าถิ่นมากวนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ชะโด กวนอยู่แถวนี้แหละครับ นี่ครับ แต่ก็ยัง พอมีตัวได้อยู่ครับหันซ้าย ถือมา วัดว่าวอีกแล้ว เฮ้ว่าว มาแล้วมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้วัดว่าว วันนี้เพิ่งตีไป กินคามือเลย กินคามือเลยตัวนี้ สงสัยจะหิว มาแล้วน้ำกระจายมาเลย โอ้ใสงามใช้ได้อยู่
ตื่นนอนแล้วหิว
นี่ครับ ไม่ว่าวแล้วทีนี้ เมื่อกี้วัดว่าวไป ตีลงไปแล้วจัดเลย ชบ ซึ่งวันนี้นะครับก็ใช้เหยื่อของผมเองนะครับที่ ผสมในวันนั้น กับตะกร้อจิ๋ว ที่ใช้ เม็ดโฟมสองเม็ดเห็นนะครับ ก็ ทิ่มเม็ดโฟมเข้าไปในเหยื่อนิดนึง เพื่อการตีที่มัน ไม่เกะกะ อย่าลืมติดตามชมนะครับนะ นี่ครับ อันนี้ตะเพียนไซส์สวยมาก นี่ นี่แต้มที่ห้าครับตะเพียน <laughs> กินซ้ายขวาเลยครับเอา มาปลาเค็ม นี่ สองคันครับสองคันสองคันนี่เดี๋ยวก่อนให้ชมไม่ชมก่อน นี่ครับนี่ครับ โอ้ยเนี่ย สองคัน แต่มันเป็นปลาเค็มไซส์มาตรฐาน ของส่งน้ำอ่า วันนี้ได้ปลาเค็มนะครับ <laughs> นี่ตีลงไปที่เดียวกันอะ โอ้ย เกี่ยวลุงเพียนมาป่ะเนี่ย ไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหม เกี่ยวกันไหม ไม่เกี่ยวกันนะโอ้ยปลาอยู่นี่ โอ้ยตะเพียนนี่ นี่ครับตะเพียนมา มาช่วงนี้เอง ไปสวยๆวันนี้ฝูงตะเพียนถล่มแล้ว วันนี้ทำตะกร้อวิ่งด้วยแล้วก็ ประชันกับตะกร้อตายนะครับนี่ตะกร้อวิ่งนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ตะเพียนมา ตะกร้อวิ่ง นะครับ วันนี้ตะเพียนไซส์สวยทั้งนั้นเลย เหมือนกับเหมือนกับไข่เนาะ
ซื้อหอย แมงภู่สามกิโล
นี่ครับ
ซื้อหอยบิดไปสี่กิโลกว่า
ตะกร้อวิ่ง
ซื้อปลา ปลาสลิดปลากระพงเค็มตากแห้งตากให้มันแห้ง ซื้อมาไปพันกว่าบาทปลาสลิด กิโลละสองร้อยกว่า นี่ ปลา
เยี่ยมครับ
เปียกมันโลนึงก็ได้กี่ตัว
อ่าครับคันซ้าย เอ้ย ห่าง อันนี้ตะกร้อตาย ไม่ใช่ตะกร้อวิ่ง อ้าวมีสู้ด้วย ตัวแค่ไหนสู้จัง ดูสิ ทำไมมุดมาอีกแล้วล่ะ ถ้ามุดมาอย่างนี้ก็สายขาวสิครับอ่า สายขาวมาแล้วครับไข่เต็มท้องเลยอ้วนๆ ปึ๊กปึ๊ก อ่า นี่เลย สุดยอดครับวันนี้ล่าตะเพียน หน้าเครื่องสูบครับวันนี้ตะเพียนถล่ม ป๋าศักดิ์กับลุงเพียนแล้ว
นี่ปลาลากลัว
อ่ะเอาละครับหลังจากเหน็ดเหนื่อยเนาะ
เนี่ยปลาลากลัว
มากินข้าวทีนี้
นี่ปลาลากลัว
นี่ลุงเพียรครับลุงเพียรสวัสดีพี่น้องหน่อยเร็ว
ครับสวัสดีครับ
นะลุงเพียรครับสวัสดีครับก็นั่งกับลุงเพียรครับวันนี้ได้เวลากินข้าว วันนี้เดี๋ยวจะส่งงานให้ดูลุงเพียรก็หมานได้เรื่องเหมือนกันครับสายขาวถล่มวันนี้นะครับ ลุงเพียรล่าตะเพียนวันนี้ตะเพียนถล่มลุงเพียนวันนี้นะครับ แล้วเรามากินข้าวกัน วันนี้มีอะไรบ้างลุงเพียร อาหาร
มีน้ำพริก
โอ้น้ำพริกปลาร้านี่นี่ก็น้ำพริกปลาร้าสดๆเป็นตอนเลย อ่ะ อ่านี่
ผักเดา
<laughs> ผักเดาผักเดา
เดามัดนับ
และตามด้วย
ผักบุ้ง
นี่ เมื่อเช้านี่ นี่ปลาที่ได้ไปก็มาทำปลาเค็มตากแห้งนะครับ นี่นี่ มานะครับมามาพี่น้องมา กินด้วยกันครับ
วันนี้เหมือนกันที่ซื้อมาจาก
ได้เวลา เอาละครับวันนี้ก็ได้เวลาส่งงานนะครับอ่า
เห็นปะ เห็นไหม
อ่านี่ของผมครับเนี่ยลุงเพียรยกให้โอเค สักสามโลน่าจะถึงเนาะ
เกินแล้ว
เกินไหมอ้าวเกิน
สี่โลได้อยู่
<laughs> ประมาณสี่โลลุงเพียรบอกนะครับ
แต่ ของผมเนี่ยได้น้อย
นะเดี๋ยวไปดูของลุงเพียรครับมา
น้องเพียนไม่เยอะหรอก
อย่าลืมนะครับนานาถ้าดูแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องศักดา channel ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับลุงเพียรครับอยู่หน้าเครื่องสูบตรงนี้นะครับ
ของลุงเพียนไม่เยอะ
หลังจาก นั่งตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองนะครับ ให้ดูงานกันก่อนเดี๋ยวชมของลุงเพียรกันครับ
ตรงลุงเพี้ยนมาเยอะหรอก
นี่
หน่อยเดียว
ยกขึ้นมาโอ้ไม่น้อยไม่น้อยครับโอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งอีกสักพักหนึ่งนะครับก็คงจะได้เวลานะครับอย่าลืมนะครับเรื่องของขยะนะครับ เก็บทิ้งนะครับเผาได้เลยนะครับ
การได้คำนี้ก็นับว่าเก่งแล้ว
ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้นะครับ ให้ส่งงานสุดท้าย โอเคนี่ไงครับ สิ่งที่ได้ผลงานวันนี้ สักสี่โลได้เนาะลุงเพียรเนาะ อ่าสักสี่โลนะครับ ก็ มีไซส์สวยๆเลยนะครับเนี่ย ไซส์ปลาเผานะครับเนี่ยแต่วันนี้ตะเพียนเยอะมากครับนี่มีแต่ตะเพียนนะ โอเคครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับลุงเพียรก็เก็บของพอดีเลยอ่าลุงเพียรยกมือบ๊ายบายหน่อยแล้ว อ่าเดี๋ยวเจอกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณมากครับ